ได้รายงานผู้บัญชา เมื่อวานเมื่อคืน นะครับท่านส่งหนังสือมาเนื่องจากว่ารัฐบาลไทยเนี่ยเราส่งไปถึงประเทศเมียนมา แล้วก็สำเนาให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกับ กระทรวงทรัพย์ของเมียนมานะครับเพื่อนัดพบเจรจากัน นะครับไปแล้วนะฮะมีหนังสือนี่ที่ผมมอบให้ทางทางพี่แดงนะฮะไว้นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นข้อมูลที่ส่งไปด่วนที่สุดนะครับแต่ไม่ได้ส่งวันนี้นะฮะส่งมาแล้วหลายวันก่อนที่จะจะมีการรับข้อพิจารณาตรงนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะจะมอบไว้ให้แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ย ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งได้รับ การ แต่งตั้งให้เป็นส่วนหน้าเพื่อแก้ไขปัญหาของเรานะท่านธีรรัตน์สำเร็จวานิชเนี่ย ท่านก็จะมีการประชุมออนไลน์ร่วมกับทางเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องรวมทั้งกรมควบคุมมลพิษด้วยนะครับในการแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน นะครับต้องต้องเรียนว่า ทางรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับในการแก้ปัญหาเพราะว่าแม่น้ำแม่น้ำกกเนี่ย เป็นแม่น้ำสายหลักของเชียงรายแล้วก็จากนี้ไปก็จะมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง รวมถึงเมื่อคืนได้คุยกับท่านรัฐมนตรีช่วยท่านธีระสำเร็จวานิช ของจีนก็จะลักษณะเช่นเดียวกันแต่ก็จะต้องคุยกับทางเมียนมาก่อน